ไม่มันกลัวพี่ยาตาย
ไม่ได้ดูคลิป
เดี๋ยวมันตกงาน
คุณติ๊ก4แพ็คแบงค์พัน
นี่มันกลัวพี่ยาตาย
แล้วทำไมปิดพัดลมอ่ะ
มันตกงาน
ร้อนเหรอ
กล่องนี้ถึงคิวยังครับ สวยแล้วสวยเป็นคนกรอกเลย เอาไปขอบคุณครับ
ทุเรียนก็ลุมน้ำพริกก็ลุม
บอกว่าใครอยากให้ คือใคร
เดี๋ยวทำพริกรสทุเรียนพี่ยา
เออน้ำพริกทุเรียนเนาะ
กสิกร
เอ้า
อย่าท้านะ
ไอ้มด
790
อย่าท้านะ
ทุเรียนกรอบไง
ใช่จำได้
ต้องไปทุเรียนดิบ
052
น้ำพริกทุเรียน
6052
คือดูดิโอ้โหตายแล้วตายแล้ว
กี่ร้อยอ่ะกี่พัน
สวยมากเลย
ได้เลย
ออกไปไป
โคตรเสียงแล้วกรอบเสียง เจาะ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 
คือถ้าบอกว่าเคยขายทุเรียนหรือเปล่าต้องมาดูตอนปาด
ไปไปโอ้โห
หลับตาปาดเลยอ่ะ
พับกล่องให้ด้วยลูกพี่
เรียบร้อยจังนะครับ
ลูกพี่พับกล่องดีเร็ว
ครับ
เขาบอกว่าพี่
เร็วทำกล่องทำกล่องลูกพี่
ยาหลับตาปาดได้ไหมครับ
ลูกพี่
ลูกพี่คือพี่มดลูกพี่เจะมดคือใครครับ
นะ
ลูกพี่นี่ไง
อ๋อลูกพี่พับกล้องให้
อ๋อ
ทำกล่อง
หน่อยครับ
บอกว่ามาบ้านเราไม่ได้อยู่เฉย
ต้องทำได้ช่วยกัน
สวัสดี 200 ท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะอยากกินทุเรียนเนาะมาโกดังพี่ยาอยาก
มาช่วยกันทำมาหากิน เร็วเร็ว
โอเคกี่พับกล่องเลยอ่ะ
กินทุเรียนนะ
เร็วเร็วโอ้พรุ่งนี้ไอ้มดตันหนึ่งตันหนึ่ง
ทุเรียนจาก ทุเรียนนี่เพิ่งมาสดๆ
ตังเรียบร้อย
เจ๊มด
ร้อนๆจากโคราช
โอ้
เสียงดีๆ
เลย
พรุ่งนี้มาตันหนึ่ง
ไม่ชอบ ไอ้กระดาษอยู่ไหนอะครับกระดาษรอง
คุณติ๊กเสร็จแล้วคุณใครครับคุณอนุพงศ์ได้อนุพงศ์รอแป๊บนึงนะครับ
พรุ่งนี้มาตันหนึ่งเลยนะ
มันสุกให้ไหมอ่ะ
ถ้าไม่มาตันหนึ่งนะไม่ทันไม่พอ
มันจะสุกให้หรือเปล่า เมื่อคืนเราเข้ามาตัดห้า
ทุเรียนขาดตลาดเพราะร้านพี่ญาคนรุมจัง
เป็นทุกอย่าง
ทุเรียนมันจะราคาดีดขึ้นเพราะร้านเราเนี่ยแหละ เจ๊บอส ทุเรียนมันจะดีดขึ้นเพราะราคาเพราะมันร้านพี่ยาเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับทุเรียนแล้วดูทรง
ดูตรงไว้
เอาตะขบมาขายก็ขาดอ่ะ
ไปเก็บมา
ใครมีตะขบเอามาขายด้วยนะคะ
มาส่งได้เลยครับพี่
เออ ตะขบมะเฟืองมะไฟอะไรอย่างเงี้ย ขาดหมดละ
อะไรนะวันนั้นอีทโปงลางอะไรไหมบักในอีขามในอีขาม
อ๋อเม็ดบักขาม
ในอีขาม เขาเรียกในอีขามไม่ใช่หรอ
พี่ยาได้ลูกแล้วเนี่ย
โอ้ดีดีเอาหมดเอาหมด พี่ยาเหมาหมดเลย
อันนี้เหมือนไอ้
พี่ยาจะไปไหว้ พ่อปู่พรุ่งนี้ตอนเช้าเจ๊มด พ่อปู่จะต้องให้รางวัลอะไรรางวัลใหญ่เราแน่เลย
แพ็คละ 99 บาทครับลงรายชื่อได้เลยนะครับ
เพราะว่าพ่อปู่ก็ชอบกินทุเรียนเหมือนพี่ยา
ใช่ครับ
หมดปากแล้ว
เออได้ก็ชอบครับ
นะเหลือเท่าไหร่
ตรงคิวตรงนู้นเลยครับ
เหลือแค่นี้เหรอ
ลูกศิษย์พ่อปู่ก็ชอบ
แม่เหลือแค่นี้เหรอ
99 บาท
ครับ
ไม่พอแล้วนะ จะได้ไม่รับคิวแล้วนะ
มีอีกไหม กำลังโทรตามรอก่อน
นี่
มีอีกมีอีก
เดี๋ยวกำลังรดน้ำอยู่
จะคุ้มค่าปวดหลังไหมวะเนี่ย
กำลังจะตัด
มันจะไม่พอ
แล้วพี่เอก จะคุ้มค่าปวดหลังไหมเนี่ยพี่ยาเนี่ย
ตอนนี้ไม่รับคิวนะหยุดก่อนเด้อ มันจะทุเรียนมันจะไม่พอสิ
พอ
ว้าว
มี
มีครับมีครับเดี๋ยวขนจากรถมา
อ๋อมีอยู่
กำลังขนจากรถลงมาครับ
10 ล้อเหรอ
มันจะสวยขนาดนี้
ฮะ
ลูกอม 2แพ็
10 ล้อเลย
รถทัวร์
คนะ
ใช่
ครับ
โอ้รถทัวร์เลย
นมขาดแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวกำลังปลูกอยู่
กำลังปลูก
อันนี้เป็นไร
กำลังปลูกอยู่
เมื่อไรจะได้กินอะเจ๊มดโอ้
นัดออกมาสิลูก
คุณลูกอมขอบคุณครับ
ไป
เหลือกี่เด็กอ่ะ
อันนี้ได้แล้วเหรอครับ
เอามาให้หมด
เอาเลยเท่าแก่ที่ใส่เข้าไป
ฮะ
เฮ้ยรับคิวดูด้วยนะทุเรียนเหลือเท่าไหร่
ได้ยัง
จ้าจ้าคุณลูกอมขอบคุณครับ
อันนี้พันกระดุมครับ
กระดุมกระดุมหน้านี้ต้องกระดุมเท่านั้น
ต่อไปคุณกายครับ
หน้านี้ต้องกระดุม
คุณกายหนึ่งแพ็คคุณกายอยู่ไหน
มีทุเรียนติด
กระดุมแก่จัดหน้าเนี้ย
มีทุเรียนติด
นี่ ตายแล้วตายแล้ว
รู้สองแพ็คครับ
พรุ่งนี้พี่ไอ้มดโดนลุมแน่ๆเน้นๆมาเลยเน้นๆมาเลยวันเนี้ย
โอ้ให้ถือไม่ได้ให้ตั้ง
เมื่อคืน
ก่อนไม่
คุณ
ที่สั่ง
ต่ำ
เจนี่
เข้า
อืม
มาสองครั้ง
อันนี้เยอะไปไหม
เนี่ยน่ะ
ออกพี่ออกจากแก๊ง
พี่ยา
น่ะน่ะ
เอาไปเลย
ขายพี่ยา
อืมดูดิ
ออกจากแก๊งเอาไปเลยป่ะ
เอาวะ
โอ้ยหยุดไม่ได้นะจ๊ะเธอบุ
เจ๊นี่ได้ไหม
อยากเห็นแบบ
ป
นี่
เยอะไปเนาะ
าด
เดี๋ยวอันนี้มันเนื้อคนละเนื้อเลยนะไปได้
ไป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 
ไปเถอะตอนนี้เขาไม่สนใจแล้ว
ไปไปไป
คนนี้คือใครครับ
นี่ไปไป
ไม่รู้นี่ร่างนุกเนี่ย
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเอานั้นมา
ร่างนุกคือใคร ตายแล้ว
เอามาดูมาดู อันนี้สวยอันนี้สวยไป
มันจะไม่มีให้อันนี้
โลละเท่าไหร่ อ๋อพี่ถึงไม่ได้มาเหรอ
เขาขายเป็นแพ็ค
เอากัน
อันนี้ทอน2 บาทจ้าขอพูดนะ
อย่าเพิ่งอะไรทอนใหญ่ทอนใหญ่แบบนี้ทอนใหญ่มา
อันนี้
ต่อคิวได้ตรงไหน
มา
ตรงนู้นเลยครับ
แล้วคนนี้คือใครอะครับเนี่ยคนนี้
ดูคิวด้วยนะพี่ยามพี่ยาม
ฮัลโหล
ดูอยู่ครับแม่นี่อ่านไม่
ลืมเงยหน้าดู
ไม่ใช่พี่ยาม ให้ทุเรียนมัน balance กับคนซื้อ
ก็ผมรับออเดอร์แล้วตอนนี้
ได้เท่าไหร่ได้กี่แพ็คเจ๊มด
อันนี้คือใครอ่ะ
ยังไม่เห็นทุเรียนเลย
อืม
ต้องรับไม่ได้คิวด้วยเดี๋ยวลูกค้าไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าโวยนะ
จ้าจ้า
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
พา สองแพ็คครับ
แคว
อ้าวมันอ่านแค
ไปไป
ว
ไหน
เออมึงจะเที่ยงอยู่เด็กโรงแรมแคว แต่คนมันก็อ่านแคว
คุณพาครั้งที่หนึ่งจ้าคุณพาไม่อยู่ไปป้ายแล้วนะ
มาไม่อยู่ยกเลิก
ไปป้ายแล้วนะครับป้าย3แพ็คใครคือป้ายครับ
ยกเลิกออเดอร์
ไปครับ
99 บาทร้านบ้านมดจะเลิกแล้ว
มีคนบอกว่า
ยังไม่ไปแล้วก็จะนอนนี่แล้ว
โดนหมดละ
พี่เอกสงสัยจะต้องมาซื้อที่อยู่แถวนี้
เมื่อกี้เห็นยังไลฟ์สดอยู่โคราชอยู่เลยแป๊บๆมานี่แล้ว
ใช่
เนี่ยแหละเป็นแม่ค้าตัวจริงมันต้องแวบหายตัวได้
ครับ
มาเร็วๆเร็วๆฉันอยากบอกฉันอยากบอก
มีออเดอร์ที่ไม่เอาป่ะครับ
นะ
มีออเดอร์ที่ไม่เอาไหม
ไม่มีออเดอร์ที่เป็นเตาเผายังไม่มี
<laughs>
ตู้กี่แพ็คครับ
อยู่ที่โคราชปอกเรื่อยๆ อยู่นี่แบบปอกแบบโอ้โหเร่งเวลาเหมือนจับเวลา
โอ้ยอยู่นี่ปอกไม่ทัน บอกแล้วใครที่คิดจะเข้ามาขายในร้านพี่ยานะ คิด
ต้อง
คิดดีๆคิดดีๆถูกต้อง
ให้ดีก่อนนะ ว่าคุณจะไหวไหม
บริหารเวลาให้ดีด้วย
อย่าคิดว่าพอมาขายพอได้อยู่ได้ไม่มีหรอก
นี่
ขนาดพี่ยาเองยังไม่มีเวลาหยุดเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาป่ะ
เฮ้ย แบ่งให้คนอื่นกินปะ ขอบอกอันนี้โคตรอร่อย
ตอน
เนี่ยอันนี้โคตรอร่อย
อันนี้ซื้อเลยได้ไหม
ได้
ให้เท่าแก่กี้ลูกนี้เฮ้ยเอาลูกทั้งลูกไปเลยเท่าแก่กี้มันโคตรอร่อย
โอ้ยปิวมาแล้วปิว ลมมันปิวมาแล้ว มนหยิบนี่มน
มันอร่อย
กระดาษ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 มันปิว
อะไร
เนี่ยชอบกินอย่างเงี้ย
เอากระดาษไปให้พี่ยายกอันเนี้ย
โอ้
ชอบกินอย่างเงี้ย
ยกเส้นนี้ไปให้พี่ยา
ตายแล้วตายแล้ว
ชอบกินแบบปลาร้าน่ะ
ได้ไหม
อนุรักษ์ครับ
เอากินปลาร้าให้เขาดู
เอามีแบบนี้
เท่าแก่กี้สอง
ไปให้เอาไป
อนุรักษ์นะ
กล้องมาพี่ตาย
3แพ็คครับ
ชอบกินปลาร้า
ตายตายตาย
อันนี้อีกลูกนึงดิ
เออปลาร้าตะแก่กี้ชอบ <laughs> นี่ไอ้เนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์อันนี้กินฟรี
สามแพ็คได้แล้ว ทิพย์ครับคุณทิพย์
โอ
ทิพย์รอสัก
โอ
เอาให้ลูก
ครู่นะ
้
ค้าชิมเลย
คุณทิพย์สองแพ็ค
เฮ้ยให้ลูกค้ากินฟรีเลยเนี่ย
โอ้โห
อันนี้มันปลาร้า
โอ
เอ้อกินได้มันอร่อยไม่ขม
ไม่ดูก่อนนะ
เอาไปแจกเอาไปแจกเอาไปแจก
ปลาร้าปลาร้า
เอาไปแจก
ผมไม่เจ๊มดผมไม่ขมนะ
ให้แจกเขาให้มึงแจก
หัวเราะอร่อยมันอร่อย
นี่ นี่ นี่ถ้าเป็นร้านเจ๊มดไม่กล้านะไม่กล้า
ได้ ไป
ไม่กล้าเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
หยิบเลยครับ
หยิบเป็นลูกเลยครับ
ปลาร้าอร่อย
อ่า
เนี่ยเขาดูตรงนี้
เอาไปเอาไปพี่เองเอาไป
ไม่เอาครับผมไม่ชอบกินแบบนี้ชอบกินต้มนอกนุ่มใน
ใช่
อืม
อือหือข้าวเหนียวทุเรียนเลยอย่างเงี้ย
ขอสองแพ็คจ้าขอ
เอาข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา
นี่
สองแพ็ค
อย่างเงี้ยเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเลยอ่ะ
ถ้าทุเรียนอยู่นี่มีคนเหมาแล้วนะ
ฮะ
ร้านหนมถ้วย
ผมอะครับ
ร้านหนมถ้วยเหมา
ไม่ขม
ชอบกินแบบไหน
ไม่ขมไม่ขม
ไม่ขมร้านห
อ๋อขอ
อันนี้ไม่ขม
นมถ้วยเหมา
ก็แบบ
ได้
กรอบกรอบนอกนุ่มใน
เฮ้ยเท่าแก่กี้
ไม่ผม
อันนี้งอมแต่ก็ไม่ขมนะ
ร้านหนมถ้วยเหมา
เออ
อืม
เขาจะไปใส่หนมถ้วย
แปลก
อืม
ไม่มีครับ
อ๋อแมงกระดุมใช่ไหม อะไรไม่ขม
ดาวกระจายดาวกระจาย
อ๋อแต่
ใส่
ดาว
เอาใจ
เดียวใส่เดียวใส่เดียว
กระจาย
ถ้าจะให้หาห้ามขายเม็ด
ฮะ
ถ้าจะให้หาห้ามขายเม็ด
แต่ว่าถ้าพี่มนต์กินแล้วไม่คายเนี่ยฮากว่าอีกนะ
อ้าม
พี่ยายิ้มหน่อยค่ะ
แม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยิ้มฝั่งนี้หน่อยยิ้มฝั่งนี้นิดนึงจะถ่ายรูปไม่มีรูปเลย
ยั่วๆเลยครับยั่วๆเลย
อ้าม
เออ
นี่
ใครอยากได้ยินเสียงเอาพูดไป
อืม
ป๊า
พูดไป วันโดดพูด
อร่อย
เดี๋ยวบอกทุเรียนอยู่
<laughs>
อันนี้ให้เยอะหน่อย แกกี้กินเสร็จยังเฮ้ย
รู้
ดี
ว่าวันนี้จะได้กินทุเรียนอร่อย
เฮ้ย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 99 บาทเฮ้ยเฮ้ย
พี่ชื่ออะไรนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเย็นนะมาเย็นหมดแล้ว
พี่ชอบมาต่อตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
พรุ่งนี้ร้านเจ๊มดนี่เจ๊มดพรุ่งนี้ หมดคัดมานี่ให้หมดเลยที่นู่นปิดร้านไปเลยพรุ่งนี้
อันนี้ถ้าใครไม่ชอบบอกนะครับมาออกนะ
วันนี้อย่างนี้แล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยพรุ่งนี้ยิ่งหนักเลยนะ
ตอนนี้คนมันเยอะวันเสาร์เยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้คนเยอะ
ถ้าไม่ชอบก็คัดออกให้ครับแต่เอาเฉพาะคนที่ชอบไปประมาณนี้ครับ
ตายแล้วตายแล้ว
คนมาซื้อของกลับปีใหม่เอ้ยกลับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สงกรานต์กัน
ตายแล้วทุเรียนอ่ะ
ตาย เฮ้ยไม่มีคนแพ็คเลยอะ
คนแพ็คไหน
ช่วยเขาก็ไปช่วยขนมาอยู่ คนแพ้ลาออกแล้ว
คนแพ็คลาออก เฮ้ยเท่าแก่กี้ทำงานดิจ้าเธอ
กระดาษทั้งหลังกระดาษทั้งหลัง
กินอย่างเดียวเลย
เขาบอกว่าขนมถ้วยทุเรียนไปมาแล้วค่ะอร่อยมาก
เสื้อผมเนี่ย
ดู วันนี้รู้
งานการไม่ทำ
ว่าจะได้มาขายทุเรียนใส่เสื้อสีทุเรียนมาเลยอ่ะ
คืออะไรเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยวแม่โทษนะทำงานให้เขาก่อน
มีดิเอากลับบ้านมีใครต้องการไหม
ทำงานให้มันคุ้มค่ากินหน่อย
อย่าเพิ่ง พี่มาแพ็คตรงนี้
เนี่ย
พี่ช่วยผมก่อนพี่ยังไม่ไปแพ็ค
แป๊กไปไหนอ่ะ
เอาทุเรียนลงครับทุเรียนมาถึงแล้ว
ตลาด
ของพี่ชื่ออะไรครับใช่ ชื่อทิพย์โอเคได้พี่เอาอันนี้นะหนึ่งนะ
ขายดิบขายดีเลย
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้กินทำกับอันเนี้ย
ขอสวยๆหนึ่งนะ
ใครยังไม่ได้กิน ลองดิ
มันกินหลายเม็ดนะครับ
ฮะ
มันกินหลายเม็ดนะครับ
มันจุกไหม
เอาเหรอหลายเม็ดแล้วเหรอก็ยังไม่เลิกนะ
อืม
กินเลย
จ้าถ้าไม่ชอบ
แต่คืนนี้มันนอนร้องร้องโอ้ยโอ้ยแน่ ร้อนใน
อืม
ไง
ไม่ขมอร่อย
อร่อยอร่อย
แบบนี้ป่ะที่พี่ยาบอกเมื่อวาน
นะโอ้ยแต่ของพี่ยามันไม่มีเม็ดนะ
อ๋อ
พี่ยากินไม่มีเม็ดเลยนะ
แบบนี้ถ้าไม่ชอบหยิบออกก่อนนะครับเดี๋ยวไปถาม
มีเม็ดตายอ่ะ
อ๋อเผื่อใครอยากได้เนาะเผื่อใครอยากได้แบบนี้นะ
เอาทุเรียนหมดเหรอ
กำลังมากำลังมา
อ๋อนี่เจ้าของแล้ว
ไม่ก้ม
เจ้าของแล้ว
กำลังมา
อร่อยอร่อยเมื่อก่อนก็ซื้อข้างนอก
นะ อันนี้ใครอยาก
ไหนมา
นี่ก้ม
เอาบอกเลยนะคะ
จากไหน
ก็เป็นไง
ถ้าไม่เอาไม่เป็นไรนะ อันนี้เติมใช่ไหมครับ โอเคอันนี้ชอบไหมครับคุณทิพย์
เติมไปเติมไป รอแป๊บ
อร่อยอ่ะ
พวกอันนี้ไม่อ่านคอมเมนต์บ้างวะ
ไปซื้อวันศุกร์แล้วครับ
ไม่มีคอมเมนต์โผล่เลย
ออกมาซื้อวันศุกร์แล้ว
มีแต่คนดู
คุณทิพย์ขาดหนึ่งแพ็คครับ